โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันในกล่องของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนก็วันนี้ครับผมมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือการตีกันของบอสนั่นเองครับผมว้าวนี่เลยเจ้าบอสโอเมก้าของเรานะผมวันนี้ต้องไปหวดกับบอสตัวอื่นละมาจัดแล้วหน่อยครับผมไม่รู้ว่ามันให้ตีบอสยังไงนะอันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ว่าวันนี้ก็จะเพิ่มเลเวลให้มันแล้วหน่อยความจริงพี่อยากเก็บเลเวลไว้เอาบอสตัวอื่นออกมานะอยากเก็บ DNA สีส้มไว้เอาตัวอื่นออกมา ก็เลยไม่อัพมันนะผมแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละมันมีอัปเดตตีบอสเข้ามาถ้าพี่ยังอยู่เลเวลแค่นี้ก็เท่านั้นครับผมมันก็จะสู้ใครเขาไม่ได้อยู่อย่างนี้ครับผม ใช่ไหม <laughs> นี่อันนี้พลังใหม่มันมีพลังใหม่มาด้วยนะครับผม ก็เลเวลไหนมันก็หน้าตาเหมือนเดิมใช่ไหม เอาสักนิดนิดหนึ่งพอเนาะ DNA สีส้มโห 14,000แล้วอะ 16,000ก็จะได้ไอตัวสามเข่าแล้วนะผม อันนี้อะไรนะอ๋อเป็นชุบอ๋อเป็นคืนชีพเฮ้ยเป็นคืนชีพว่ะ คืนชีพได้ว่ะบอสว่ะเอาว่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูกันในแมตช์นะครับผมว่ามันจะคืนชีพยังไงเนาะเดี๋ยวเราค่อยทดลองครับผม เอาสักเลเวล20พอเนาะ โอ้ย DNA สีส้มหมดกัน <laughs> เหลือ 10,000แล้วลูก โอ้โห เหลือ 10,000เลยอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหหนู เอ้ยเครียด เอาอันนี้เก็บไปก่อน <laughs> โอ้โห เหลือ 11,000ไม่เป็นไรมา เอาแล้วหน่อยครับผมเพื่อคนดูนะฮะก็ตีเลย วันนี้ไหนวะบอสอีเวนต์ เอาแล้วหน่อยครับผมบอสอีเวนต์ เดี๋ยวพี่จะขอทดลองนะผมขอทดลองแมตช์เนาะ อันนี้เฮ้ยมีอันนี้เข้ามาใหม่ปะวะ อันนี้ป่ะที่เข้ามาใหม่ไม่รู้เหมือนกันนะผมพี่ก็ไม่รู้ข้อมูล Jurassic เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็น่าเล่นน่าเล่นอยู่มันเป็นได้การ์ดทองเลยนะผมแล้วก็มีหลายหลายแพ็คด้วย อันนี้ก็รอ coming soon ครับผมส่วนไอ้พวกนี้ก็ยังตีได้ไอ้ที่เปิดแล้วคือตีได้หมดนะผม เดี๋ยวพี่จะเล่นอันนี้แล้วกัน โอ้โหบอสเลเวล25แล้วก็เลเวล20จะสู้ได้ไหมเนี่ย ต้องลองครับผมมันมีชุบชีวิตไงพี่ขอลองไอตัวข้อมูลของชุบชีวิตหน่อยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคือเล่นเดี๋ยวพี่ขอทดลองแล้วกันนะถ้าแพ้อะไรก็อย่าว่ากันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองกันในคลิปเลยแล้วกันเนาะ จะไหวไหมเนี่ย20 25ไม่เป็นไรหรอกช่วงแรกเราทดลองนะผม แต่จะตี damage มันก็ห่างกัน เลือดมันก็ห่างกันเยอะอยู่นะเนี่ย แค่5เลเวลทำไมเลือดห่างกันเยอะจังวะ เดี๋ยวพี่ลองใช้ไอ้สีม่วงๆดูนะผม เท่าที่พี่อ่านมาเนี่ยก็คือมันชุบชีวิตนะแต่มันต้องใช้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันใช้2อันอ่ะ เอ้ยโอ้โห โอ้โห มาถึงนอนเลยเฮ้ย <laughs> เอ้าพี่กดสีม่วงๆอยู่นะทำไมมันไม่ชุบวะ ทำไมมันไม่ชุบ อ๋อเข้าใจอยู่นะผมตามที่ความหมายก็คือสีม่วงๆเดี๋ยวพี่จะลองเก็บไว้ ทุกคนจะเห็นนะฮะว่ามันมี 20% ใช่ไหมถ้าพี่เก็บเอารอบแรกนะผมถ้าผ่านรอบแรกไปได้เห็นไหมเอ้ยมันมี20มาให้เลยนี่หว่า เดี๋ยวเราลองเก็บไว้นะผมอันนี้ทดลองรอบ2นะฮะ2มันจะตีเลยปะวะ ขอทดลองก่อนดิมันน่าจะต้องเก็บไว้ถึง 100% นะถึงจะได้ ไม่เป็นไรครับผมรอบนี้เราจะอดทนไปก่อน โหย 40% เฮ้ยถ้าพี่กันอีก2พี่ก็ตายนะเนี่ยลองกันดูก่อนนะครับผม ขอบอสอย่าเพิ่งตีได้ไหม จะทดลองไอ้สีม่วงๆเนี่ยพลังสีม่วงๆเนี่ย เฮ้ยแต่ยังไงมันได้ถ้ามันได้3มันก็ตีอยู่ดีนะเนี่ย เฮ้ย2ตีมาตีมาจะได้ทดลองต่อ โอ้ยตี1เอาว่าผม 60% แล้วนะฮะคือถ้ามันถึง100แล้วพี่กดใช้อ่ะพี่คิดว่ามันน่าจะได้โอ้ย4โอ้โหเก็บชาร์จดิ กูจะได้ทดลองไหมเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอ้โหไม่ไหวแล้วนะ โอเคครับผมขอไม่ทดลองแล้วนะ <laughs> คือมันเก็บไม่ได้จริงๆว่ะงั้นพี่ขอหวดไปเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวพี่ก็อธิบายให้ฟังพี่เข้าใจละ มาจัดครับผม เอาแบบสดๆช่องนี้แบบสดๆเลยนะฮะไม่มีว่าไปเตรียมข้อมูลมาก่อนครับผม <laughs> มาเอาจริงละ ก็คือถ้าเกิดถึง100นั่นแหละถึงจะใช้ได้ครับผมไอ้ตรง 20% นะฮะแต่ตอนนี้ก็จะเก็บไม่ถึง100ซึ่งยากมากครับผมก็อย่างที่เห็นนะบอสมันฉลาดนะครับผม มารอบนี้กูไม่ให้เก็บมาดิ ตีมาดิ อันน่ะแล้วก็ไม่ตีเว้ย ก็แล้วแต่ นั้นเจอสเต็ปเลยครับผม กันหนึ่งตีมา ถ้ามีโอกาสพี่หวดเลยนะครับผม 40% ตี3เรียบร้อยมาไม่ทดลองแล้วครับผมจัดเลยนะฮะ 60% แล้ว ถ้าถึง 100% เมื่อไหร่ก็คือจุกชีวิตได้นะผมขึ้นมาด้วยระดับพลัง 25% นะ ใช้2แต้มนะผมแน่มเรียบร้อยไปดี โอเคก็จบไปนะผม คือเอาจริงๆแล้วพี่จะเก็บถึง 100% มันไม่ได้ไง แค่นั้นบอสมันก็ฉลาดเกินแล้วนะผมมันชาร์จไว้ตีพี่เลยรอบสองพี่ว่าจะทดลองให้มันได้แล้วหน่อย มันก็แบบชาร์จมาตีอ่ะเอาดิ เอาเขาจริงๆว่ะ <laughs> โอเคครับผม บอสนะผมตอนนี้บอสก็มาแบบว่าเหมือนบอสตัวจริงแล้วนะฮะชุบชีวิตตัวเองได้นะผมอย่างนี้สิเขาถึงเรียกว่าบอสใช่ไหม มางั้นเดี๋ยวพี่เล่นแมตช์ต่อเลยแล้วกันนะผม ไหนๆคลิปนี้ก็เป็นแบบเกี่ยวกับบอสแล้วนะฮะ มันน่าจะแบบเบาสุดนะคิดว่า <laughs> มาจัดเลยครับผมไม่ต้องรีรอ มาอันนี้นะผมพี่เคยแพ้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะตอนนี้ได้บอสนะผม วันนี้เอาซะหน่อย เอาจริงๆนะพวกมันจะเลเวลน้อยนะแต่ว่าเวลาที่แพ็คเล่นไปเรื่อยๆนะปกติแล้วมันจะเลเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม วันนี้จัดครับผมช่วงแรกๆจะชาร์จไปก่อนนะฮะเพราะว่า damage รู้สึกว่าจะเบาเหลือเกินนะ ฝั่งนู้นนะ มา แต่ว่าโหมดนี้บอสมันยังชุบชีวิตไม่ได้นี่หว่าเนี่ย ถ้าชุบชีวิตได้ยังไงก็ชนะนะครับผม <laughs> เอ้ยไม่ได้เขาไม่ได้เรียกชุบชีวิตไหมเขาเรียกคืนชีพใช่ไหมมันก็ชุบชีวิตนั่นแหละ เหมือนสะกิดนะครับผม โหมดนี้ไม่มีนะครับผมบอสคืนชีพไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้หนูเอ้ยอ้าวโห หนึ่งยังกันนะเอาดิ หนึ่งยังกันครับผม เอ้ยไม่ตีอีก เอาจริงๆนะดู AI นี่ดูยากมากเลยนะผม เดี๋ยวพี่จะลองตีสองโอ้โห พอดีเป๊ะๆเอาจริงๆ AI มึงจะฉลาดไปอะนะ ดูดิกันสามก็ไม่กันกันสี่ก็ไม่กันนะมันกันพอดีกับเราเลยนะผม เป็นไงอ่ะกันพอดีบ้าง จริงตีมันก็ตีนิดเดียวนะเดี๋ยวพี่ลองอ่ะ คืออะไรวะ นึกว่าตีสามจะกันสาม ไปนอนดิ โอ้โหตัวแรกยัง <laughs> เสียเวลาจิเป่ง บอสโอ้โห กูเป็นถึงบอสเลยนะเนี่ย มันมาลุมโอ้โหมันมาลุม อึ๊บ หัวเกกหมุงเบาๆครับผม ไอหัวเหม่ง ไอหัวเหม่งเองไปนอน ไปนอนก่อนซะไอหนู ไปนอนไปนอนชอบกันนักชอบกันบอดีนัก มาผม ไม่เหลืออะไรใช่ไหมเนี่ยเอาจริงๆนะ โอ้โหสอง ตีพอดีด้วยไม่ตีเกินมาแล้วหน่อยเหรอ มันยังจะเก็บไว้อีกนะครับผม เอาจริงๆนะถึงเราจะแบบอย่างนี้ครับผมสังเกตว่าตัวไดโนเสาร์มันจะแบบว่าโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย damage กับเลือดฝั่งนู้นเนี่ยมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะเริ่มแบบตัวโหดๆนะโอ้โหดูไอตัวถัดไป ไพโลแรปเตอร์เลเวล38ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยตีมาตีโอ้ตีพอหยุมหยิมอะไรของมันวะ แล้วมันชอบเก็บไว้แบบเก็บไว้เหลือๆให้เก็บจาร์ดไว้เหลือๆให้ตัวหลังนะครับผม โอ้โหจะไปได้ถึงกี่น้ำเนี่ย ขอได้สัก10ตัวก็ยังดีครับผมไปนอนไปนอนเอาวะ เดี๋ยว15แล้วครับผมโอ้ยไพโลแรปเตอร์เลเวล มันเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะเนี่ย เอ้ยเอ้าไม่ตีเลยอะไรวะ <laughs> อะไรวะ กัน3ดีหน่อยว่ามันกันนะผม โอ้ยแต่มันก็ยัง6อยู่ดีตีมาตี6มา ตี5เอ้ยสะเทือนเลยครับผมโอ้แล้วมันแบบเสมอธาตุด้วย ไปนอนในหนู ไปนอนไปนอนอึ๊บ เรียบร้อย เอาวะไดโนเสาร์กินพืชเยอะวะโอ้โหแล้วถัดไดโนเสาร์กินพืชตัวนั้น การดองวิบวับแล้วนะผม โอ้โหมีตีตีหนึ่งอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย จะเก็บไว้ทำไมอะฮะจะเก็บไว้ทำไมไอ้หนู จะเก็บไว้ทำไมอะไอ้หนู ไปนอนไปนอน การเกือบพอดิบพอดีเลยนะเอพวกเองเนี่ยฮะ5โอ้โหแล้วมันตี5มันนี่สะดุ้งเลยนะ ไม่ตีครับผมโอ้โหเสียวเสียวแวบมาเมื่อกี้ <laughs> งั้นก็เก็บไว้ก่อน ไอตัวนี้เรายังหวดมันไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันชนะธาตุด้วยไอ้มันพอธาตุด้วยโอ้ย3เราทิ้งทวนไม่ได้นะฮะ6โอ้โหเรียบร้อย ไอ้ปามี่ โอ้ยตีสี่ตีสี่ก็สะเทือนแล้ว เราต้องตี3แล้วเพราะว่ามันกัน2ครับผม เอาจริงๆอันนี้เล่นแบบเร็วเลยนะเอาพี่เล่นแบบไม่ค่อยคิดเลยนะผม เพราะว่ามันเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวไปเลยอะ ตัวหลังยังไงก็ยังดีนะมันแพ้ธาตุเราครับผมยังดีนะเป็นในหัวเหม่งคุงฮะ ไปนอนไปนอน โอ้โห ไอตัวหลังหัวเหม่งคุง ร้อนเลย เล่นอยู่ในแอร์ทำไมเหงื่อออกนะผม <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับผม บอกเลยว่าเรื่องหัวเหม่งไอ้จริงๆนะ AI มันฉลาดนะทุกคนก็เห็นอยู่ดูมันตีดิ ตีแบบพอจุ๋มจิ๋มนะครับผม ตีแบบพอเบาๆอ่ะโอ้โห อะไรของเขาวะ ตีนิดตีหน่อยก็เอานะผม บอกกูอีก คำนวณไม่ได้เลยว่ะจริงๆแล้วว่าตัวนี้ปุ๊บมันตีแบบนิดเดียวเนี่ยดูดิเรากันเยอะมันตีนิดเดียวอ่ะแล้วพอเราแบบว่าป้องกันนะผมมันก็เอาไปชาร์จนะฮะ AI มันหัวหมออ่ะถ้าไอตัวหลังมาไอ้นกกระเรียนนั่นโอ้โหลงมาก็ตีพี่ตายแล้วจริงๆเฮ้ยมันจะไม่ตีเลยเหรอ มันจะกันอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะหัวเหม่งคุง หัวเหม่งคุงตีสี่ ยังเก็บไว้อีก อย่างนี้มันต่อเลือดพี่ไปเรื่อยๆนะเนี่ย มันยังไงฮะหัวเหม่งคุง อยู่ยังไงนกตัวนั้นลงมาพี่ก็ตายอ่ะแล้ว damage มันเยอะด้วยนะไอตัวเนี้ย เรียบร้อยเจอมันประจำอะแม็กเงินเกี่ยวอะแต่เลเวลเยอะกว่านี้โอ้โหอันนี้มาแค่เลเวล3อะ เลเวล30อะไรมันเนี่ยโอ้โห damage ยังเยอะไอตัวเนี้ย เรียบร้อยครับผมโอ้โห10ตัวไม่ถึงเลย โอเคครับผมก็จบไปในตอนแรกฮะ ไม่ไหวจริงว่ะบอสยังเลเวล20ด้วยนะผมแล้วคือแบบ AI อย่างหัวหมอเอาจริงๆโคตรฉลาดอะ ตีพี่กันแบบไอ้นี่ฮะมันก็ตีแบบเหมือนเจียดมาหน่อยฮะตีเกินมาหนึ่งตีเกินมาหนึ่งตลอดเลยเห็นไหมแล้วเลือดพี่มันก็ลดทอนไง ข้องใจว่ะ ข้องใจว่ะเดี๋ยวเอาอีกแพ็คครับผม ไม่ไหวแล้วมาจัดครับผม โอ้โห20ตัวนี้มา เล่นแบบ high speed เลยนะผมไม่คิดชีวิตแล้วนะฮะตอนนี้ ผมหมอเกินว่ะ รอบแรกเดี๋ยวพี่จะชาร์จเป็น8ก่อน ชาร์จไปเรื่อยๆก่อนนะผม เฮ้อ เล่นในแอร์ทำไมมันร้อนที่หัววะ <laughs> คือมันอะไรวะมันอะไรของ AI วะมันจะฉลาดเกินไปวะเดี๋ยวหรือพี่จะอัพไอ้ บอสให้มัน level max ไปเลยวะ แต่มันก็เสียดาย DNA โอ้โหจ่ายเก็บมาจะเอาบอสอีกตัว มันจะได้แบบว่ามาช่วยร่วมทัพนะผมมี2ตัว3ตัวใช่ไหมมันจะได้ช่วยร่วมทัพไง ไอโอเมก้าตัวเดียวมันไปไม่ไหวเนี่ยมันไปไม่ถึงฝั่งครับผม เฮ้ยแต่ตัวเดียวมาได้เกือบถึง10ตัวนี่ก็ใช้ย่อยนะผมอ่ะ ใช่ไหม แล้วเลเวลยังไม่ max ด้วยครับผม <laughs> โอ้โหพอดีอีกโอ้โหแก้ต่างไปก่อนครับผมแก้ต่างให้ลูกไปก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเป็นถึงบอสทำไมกากจังครับพี่ <laughs> ก็ดูเนี่ย AI มันฉลาดแบบเนี้ยเพราะพี่การสามมันไม่ตีเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ฮะ มันฉลาดแบบนี้ไงนี่ไงมันฉลาดแบบนี้ไงทุกคน เล่นแบบ high speed เลยนะผมอดไม่ไหวแล้วฮะกับ AI พวกนี้ ตีสี่เหลือ2อีกมึง เหลือ2อีก มันค่อยๆตอดไปเรื่อยๆจะไม่ให้บ่นได้ไงเนี่ย ไอ้นายปามี่ขี้บ่นคนดีคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะฮะ ไปนอน เป็นไงอ่ะตี3ต้องตีพอดีอ่ะตีพอดีมันถึงจะยกขึ้นมากันนะทุกคนโอ้โห อุตส่าห์ไม่บ่นมาแล้วนะช่วงหลังๆเริ่มไม่บ่นแล้วนะ แล้วดูเขาตี กระโดดใส่กระโดดใส่ดิโลไม่เป็นไรช่วงแรกๆยังแบบว่าเลือดน้อย damage น้อยครับผม มาไม่รู้พี่ไปพลาดตรงไหนนะผมทำไมถึงแบบว่าสู้มันไม่ไหวนะฮะ สู้ได้แค่10ตัวแล้วมันคือแบบมันชาร์จต่อไงใช่ไหม คือมันจะเอาของไปชาร์จต่อตัวต่อตัวนะผมถ้ามันมีตัวหนึ่งเริ่มชาร์จใหม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ไง แล้วแบบเวลาที่เก็บชาร์จไว้เยอะๆยังไงก็ชนะได้นะผมถึงตัวจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะฮะ ไปนอนไปนอนหวดจะตั้ง20ตัวใช่ไหม แหม เดี๋ยววันไหนไม่ไหวถ้ารอบเนี้ยพี่เก็บไปถึง10ตัวนะเอาเดี๋ยวพี่จะอัพบอสให้ถึงเลเวล40เลยนะผมเอาให้ max ไปเลยเพื่อมาหวดนะผมในคลิปหน้านะฮะ <laughs> ไปนอนไอ้โอ้โห เฮ้ยทุกคนดูดิ ยังพอดิบพอดีโอ้โห6อีก โอ้โหดูมันตีหมดก็ไม่ตีนะฮะตีเหมือนรู้อะ เอาจริงๆนะเว้ยถ้าตีไม่ถึง10ตัว เอาแค่10ตัวพอครับผมว่าถ้าเอา20ไม่ไหวอะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวมันมีไดโนเสาร์กินน้ำมาแล้วนะผม ตัวต่อไปเลยนะฮะ จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ยังดีนะเลือดมันยังน้อย มันชาร์จได้ต่อมันชาร์จไปต่อเรื่อยๆเลยนะผมถ้าไม่ถึง10ตัวเดี๋ยวเอา level max มาหวดเลยจริงๆไม่ไหวแล้วผมจะจบให้ได้ในแพ็คหนึ่งเนี่ย อะไรวะมีบอสก็ต้องเอา level max อีก ไปนอนในหนู ตื่นชึ่งจริงๆฮะ มาเรียงตัวกันเข้ามาครับผมไดโนเสาร์กินน้ำตัวดัดไปอีกแล้วครับผม เรียงตัวกันเข้ามาฮะ จะไปชนะยังไงวะเนี่ย โอ้โห เหลือเชื่อครับผม เหลือเชื่อฮะต้องตีเกินขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห อ้าวผมไอไดโนเสาร์ครึ่งบกครึ่งน้ำเรามาแล้วนะฮะเมื่อกี้พี่พูดไดโนเสาร์กินน้ำหรือเปล่าวะ <laughs> เออ ตีมาอีกแล้วโอ้โหสะเทือนผิวเลยนะผมมันจะถึง10ตัวได้ไหมเนี่ย ไดโนเสาร์กินน้ำออกมาเยอะเหลือเกินนะผม ไม่ให้บ่นไม่ได้ AI อย่างเป๊ะครับผม ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงคือตีหนึ่งตีสองไม่ได้เลยเว้ยตีหนึ่งตีสองมันป้องกันตลอดเลยนะ โอ้โหต้องให้บ่นครับผม มาไอไฟโรแรปเตอร์ยิ่งเหนื่อยๆอยู่ บ่นเยอะบ่นเยอะก็เหนื่อยอีกเนี่ยมันตอดครับผมมันตีแค่2มันตีทำไมวะ <laughs> กัน1ตี2อ่ะถ้ากัน2มึงไม่ตี4ใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยยังไงฮะยังไงเนี่ย ต้องตี4นะครับผมทุกวันนี้ต้องตี4ถึงจะได้ตีเขาเข้านะฮะ โอ้โหเหลือเชื่อ เหลือเชื่อกระมังเลย เนี่ยแล้วมันก็ตีมาแค่1เนี่ยมันเก็บไว้ทำไมเนี่ย เอ้ยจะถึง10ตัวให้อีกทีเฮ้ยไม่เป็นไร12แล้วผม12ตัวเลือดยัง 1,200 อยู่12ตัวเลือดยัง 1,200 อยู่ ยังน่าจะไหวตีมา โอ้โห กันตั้ง4ตีมา2โอ้โหมันน่าหัวร้อนไหมครับทุกคนมันน่าหัวร้อนมันน่าหัวร้อนไหม เอ้ย เฮ้ยไหวแล้วด้วยร้อน ร้อน โอ้โหเนี่ยมันตีตอดๆแบบเนี้ยมันเหมือนตัวอะไรมาคอยแตะแตะแตะ มันน่าหงุดหงิดนะครับผมทุกคน มันน่าหงุดหงิดนะครับผมทุกคนกันหนึ่งอีก กันหนึ่งกูอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนไอ้นกกระเรียนมาอีกตัวเดียวครับผม แค่นี้พี่ก็ไม่ต้องอัพบอส level max ละ เราปกป้องชีวิตเหลือเลือด 1,100 <laughs> คือความจริงอ่ะเนี่ยถ้ามันไม่กันเยอะๆแบบนี้นะผมหรือว่าถ้าเกิดมันตีมาเยอะๆนะจบแอคได้นะผมตีมาแบบ6อย่างเงี้ยเลยเนี่ยเราก็จะให้ตอดไปทีละ1ละ1เหมือนกันใช่ไหมแต่เนี่ยดูมันตีครับผม มันตีมันกลายเป็นมันตอดเราแทนนะไม่ใช่เราตอดมันแทนนะครับผม มาดูที่เห็นไหม เราจะกันจนกว่ามันจะแบบว่าตีหมดอ่ะแล้วมันจะตีหมดไหม ไม่หมดไม่ตีโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะไอ้บ้าเอ้ย จนรอไม่ไหวแล้วครับผมรอมันไม่ไหวแล้ว โอ้ย ว่าจะกันจนกว่าดีแล้วหน่อย มันร้อนจริงๆครับผมอาการตอนนี้มันเริ่มร้อนนะฮะ4เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดีมันเหลือ2ใช่ไหม ตี2พอดีก็ไม่ได้ครับผม <laughs> คือยอมแล้วจริงๆ AI กูยอมแล้ว ไม่ต้องถึง10หรอก จริงไม่ได้ถึง <laughs> ต้องตีเผื่อแบบนี้ใช่ไหมอะต้องตีเผื่อแบบนี้ใช่ไหมตีพอดีก็ไม่ได้ครับผม คือมันกันมันรู้มันตลอดเลยว่ะ มาให้มันจบเนี่ยไอตัวเนี้ยชาร์จมาตีเลยชาร์จมาตีเลย5เนี่ยมาตีก็ตายอ่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะไม่ตายมันเก็บไว้ชาร์จอีกแล้วครับผมทุกคน โอ้โห เอาให้สั่นไหวโอ้ยมันการ4โชคดีถ้าไม่ตีมัน เอาครับผม มายังไงก็ถึง10แล้วฮะเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องอัพบอสได้ถึงเลเวล40แล้ว <laughs> ยังดีหน่อยครับผม อันเนี้ยแพ็คเนี้ยยังเบากว่าไอ้แพ็คที่แล้วนะแพ็คที่แล้วคือการ์ดทองมาแล้วนะผมตอนเนี้ย แต่ว่าไดโนเสาร์กินพืชมันเยอะไง ไม่กันสาบวะฮะปกติจะกันไม่ใช่แต่ใกล้เคียงไม่ใช่เหรอบอส9แล้วครับผม มา ตีสองอีกไอ้จุกกระดุย ไอ้จุกกระดุย ยังไงอาการเป็นยังไงฮะ มันจะเหลือพื้นที่ให้พี่โอ้โหมันจะเหลือพื้นที่ให้พี่ยืนบ้างหรือเปล่าเนี่ย มันจะมากันพอดีอะไรขนาดนั้นวะบอสมันกันแบบไม่รู้หน่อยก็ได้หรอก เนี่ยทีมันตีพี่มันยังรู้เลยว่าต้องตีเกินหนึ่งฮะ เจ็บแค้นเคืองโกรธนะผม โทษฉันใหญ่ <laughs> เฮ้ยทำไมเล่นแบ็คนี้มันเหนื่อยวะ ทำไมมันเหนื่อยวะโอ้โห โอ้โห ไม่มีจะบ่นแล้วว่าอะไรมันจะพอดีเนี่ยแล้วอะไรมันจะเกิดเนี่ย มันอะไรมันจะตอดพี่บ่อยขนาดนี้วะโอ้โหเสียอาการเนี่ยผม <laughs> ปกตินะผมคือมันจะไม่ต้องขนาดนี้ปะวะ นึกว่าจะพอดี ไปนอนไอ้หนู คือมันไม่ใช่ขนาดนั้นปะวะ แล้วคือไอ้พวกมันจะมาตอดอะไรหนึ่งอ่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเหลือสองเมื่อกี้มันก็การสองแล้วใช่ไหมล่ะ มันเหลือสองมันก็การสองแล้วครับผมทุกคน เนี่ยมันจะตีพอดีพอดีนะเนี่ย การสาม เฮ้ยร้อนว่ะ สี่สี่ โอเคโอเค โอเค มีตีบล็อกพอดีนะอ่ะ มันจะเหลือไหวไหมเนี่ยตัวท้ายอะ ตัวที่8ไปนอนไปนอนไปนอนยังดีหน่อยวะเพราะมันพอดีครับผมรอบนี้ จะไปชนะยังไงวะเฮ้ย <laughs> ไม่ตีอีกอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไอ ถ้าวอลเลเวล40มาจะได้อยู่นะทำไปเล่น ยังดียังดีไอตัวนี้ก็ไป ไอตัวนี้ก็ไปนะ แล้วก็ไอตัวพาราตอลงมาครับผมรอบหน้า พาราซอลงมาเหลืออีก7ตัวเนี่ยยังไงก็ไม่ไหวอะไม่ถึงอะผม ยังไงก็ไม่ชนะถึงหรอกเพราะ198แล้วเลือดนะ พี่จะพอประหยัดโอ้โห ถ้ามันเป็นไดโนเสาร์กินพืชมันยังพอไปได้ต่อแล้วดูตัวถัดไปครับผม เป็นไอไดโนเสาร์กินน้ำนะกินน้ำไปเลยตั้งให้เป็นไดโนเสาร์กินน้ำไปเลย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าบอสเลเวล40ก็ไหวนะครับผมทุกคน เรียบร้อยเหลือ1ใช่ไหมเหลือ1ใช่ไหมไอ้หนู โอ้โหไดโนเสาร์กินน้ำด้วยแล้วมันชนะธาตุเราด้วยนะผม โอ้โหได้ขนาดนี้ก็มาว่ะตอนแรกคาดหวังไว้แค่10นะผม ว่ายังได้6ว่ะเฮ้ย จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องกันไว้นะเนี่ย มันลงมาคือต้องไม่ให้มันตีเลยสักนัดอะต้องไม่ให้มันตีเลยอะ ไปนอน นี่ไงมันชนะธาตุไงถ้ามันตีก็คือตายครับผมโหยแล้วพี่โตด้วยตัวดัดไป โอ้โหกันสี่ไม่ตีครับผมทุกท่าน ฮัลโหล กันสี่ไม่ตีอ่ะ2 6อย่าตีถึง6นะปกติกันสี่ยังไม่ตีเลยนะ เอาว่ะทุกคน โอ้โหโคตรขี้โกงอะบอกเลย <laughs> โอเคก็จบไปนะฮะ คือปกติมันไม่เคยตีหมดใช่ไหมพอมันเห็นเราใกล้จะตายมันตีหมดเอาดิ เอาเข่าไม่อยู่จริงๆว่ะ เอาเข่าไม่อยู่จริงๆว่ะ AI ว่ะ โอ้โห ผมเลยยอมเลยครับผมพอแล้วไม่ไหวแล้ว คือเหนื่อยว่ะจริงๆได้ถึงเท่านั้นก็ว่าน่าจะดีแล้วนะมันเลเวลบอสแค่20ครับผมเจอบอส level max ก่อนเดี๋ยวเองจะหนาวไม่มี DNA สีส้มเยอะด้วย โอเคครับผมก็วันนี้เป็นการรีวิวอัปเดตใหม่ที่เข้ามานะผมอาจจะรีวิวไม่ได้แบบ แน่นๆนะผมเพราะว่ามันไม่ใช่เกม ARK มือถือนะผมที่พี่จะรู้เยอะนะฮะอันนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้เนาะก็ skill ท้ายของมันก็เป็นการชุบชีวิตนะผมเนาะก็เป็นการชุบชีวิตต้องใช้2แต้มนะผมก็คืออะไรอ่ะถ้ามันตายมันจะชุบชีวิตขึ้นมา25แหละแต่ต้องคอยให้มันถึง 100% ก่อนนะผมถึงจะใช้ได้เนาะถ้าเกิดว่ามันแบบว่าไอ้การ์ดซองน้อยๆน่ะมันใช้ได้จะโหดกว่านี้มากเลยนะผมยังไงบอสก็ชนะนะผมแต่ว่าดันไปใช้ได้แค่บอสชนบอสนะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็พี่ต้องขอตัวลาไปกับลูกๆก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนจัดกันแล้วหน่อยฮะ AI โอ้โห เกิน <laughs>